ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมยุทธภูมิครับเพจคนเหนือครับวันนี้นะครับผมพาท่านเดินทางมาที่นี่นะครับด้านหลังผมนี่นะครับก็คือองค์พระมหาธาตุเก้ามงคลนะครับเหนือสุดในสยามนะฮะซึ่ง เป็นสถานพุทธสถานแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นวัดป่านะครับชื่อวัดป่าอรัญวิเวกนะครับตั้งอยู่ที่บ้านป่าลันนะครับหมู่ที่ห้าตำบลปงน้อยนะครับอำเภอดอยหลวงนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับก็ผมเดินทางมาตามถนนบายพาสนะครับที่จะไปเชียงแสนเชียงของนะครับก็แวะขึ้นมาชม ธรรมชาติแล้วก็วัดวาอารามโบราณสถานที่นี้นะครับที่นี้นะครับเป็นวัดป่านะฮะในในเขตของพื้นที่ของชุมชน ชาวไทยอีสานที่นี้นะครับที่บ้านป่าลันนี่นะฮะก็ได้ รวมกันเป็นจิตศรัทธา สร้าง วัดนี้นะฮะแล้ววันนี้นะครับ ผมจะพาท่านมาชม ความงามของธรรมชาติที่วัดป่า อรัญวิเวกนี่นะครับว่าจะวิเวกขนาดไหนนะฮะจะเหมาะจะเป็นสถานที่สัปปายะสำหรับท่านที่ชื่นชอบในการปฏิบัติธรรมและก็ท่านที่ชื่นชอบเกี่ยวกับป่าเขาลำเนาไพรความสงบเงียบใน ป่านานาพันธุ์นี่นะครับท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วครับวันนี้นะฮะพาท่านมาไหว้พระที่นี่กันดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะครับไปชมบริเวณรอบๆของวัดก่อนนะครับเชิญเลยครับ แล้วก็ ขึ้นมาด้านบนเห็นน้อยที่นี่นะครับก็จะเป็นที่ตั้งขององค์ พระมหาธาตุนะครับเก้ามงคลสุดสุดยอดในสยามแดนสยามนะฮะซึ่งเป็นองค์พระธาตุที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารมากนะครับแล้วก็มีความสง่างามโดดเด่นนะฮะบนเนินเขาที่วัดป่า อรัญวิเวกนี้นะครับก็สำหรับองค์พระธาตุนี่มีความเป็นไปเป็นมาจะใดนะครับเราลองไปเรียนรู้กับองค์พระธาตุองค์นี้กันดีกว่าครับ นี่ก็คือพระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลเหนือสุดสยามครับ พระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลเหนือสุดสยามนี่หลวงพ่อทวี จิตตคุตโตนะครับสำนักสงฆ์อรัญวิเวกบ้านปาลัน ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยญาติโยมชาวเชียงรายกรุงเทพมหานคร และก็ทุกภาคของประเทศ ได้ร่วมใจกันสร้างพระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลเหนือสุดยอดในสยาม ถวายเป็นพระราชกุศล ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มหาราชรัชกาลที่เก้า เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและก็ ฮือไว้เป็นสิริมงคล แด่ปวงชนชาวไทย ในพระพุทธศาสนาของ พระองค์ พระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลเหนือสุดสยาม สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เจดีย์ของ องค์พระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลนี้นะครับ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้เก้าเมตร ความสูง สิบเก้า เมตร เจดีย์องค์เล็ก วัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้สองเมตร ความสูงเก้าเมตร รวมเก้าองค์ สำหรับค่าก่อสร้างรวมทั้งสิ้นก็ หกล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ครับนอกจากท่านจะได้ชม ความงามของ ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรความสงบเงียบที่นี่แล้วนะครับ ท่านยังได้ไหว้ พระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในพระ มหาธาตุเก้ามงคลนะครับเหนือเหนือสุดในสยามแห่งนี้ตัวนะฮะและก็ที่บนดอยแห่งนี้ก็ยังมี จิตรกรรมฝาผนังนะครับ ภาพเขียนนะฮะ เกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับ สวยงามมากนะฮะก็จำนวนนักทีเดียวนะครับ ก็ ที่นี่นะครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานที่สัปปายะนะฮะเหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบในการปฏิบัติธรรม และท่านที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนานะครับ ที่นี่จึงเป็นแห่งสถานที่หนึ่งที่จะเป็นทางเลือกของท่าน มาแอลนะครับ หลังพ้นภัยโควิดนี้ครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับ